แม้ขณะนี้จะอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 แต่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนำโดยนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดตัวโครงการเศรษฐกิจสุพรรณบุรีมั่งคั่งเศรษฐกิจชาติมั่นคงพร้อมกล่าวชื่นชมคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดและขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงการคลังสู่ภูมิภาครวมทั้งสนับสนุนงานด้านต่างๆของจังหวัดได้ตระหนักถึงความสำคัญในการผลักดันช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมธุรกิจขนาดย่อม SME OTOP วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดให้มีความเข้มแข็งสามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากปัจจัยที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้เช่นกรณีที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมทั้งเสริมสร้างองค์ความรู้ในการเตรียมตัวเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกต้อง
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการทำมาค้าขายในช่วงนี้มันลำบากหลายคนก็ไม่ค่อยอยากจะไปเดินจับจ่ายซื้อของตามห้างตามอะไรนะแต่ก็ยังมีบางกลุ่มที่ยังออกไปแต่ปริมาณเนี่ยมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นการหาช่องทางการตลาดแบบใหม่ๆเนี่ยยังมีความจำเป็นที่จะต้องทำต้องมีความรู้เพิ่มขึ้นถ้าเราจะใช้ช่องทางทางการตลาดแบบเดิมที่เราเคยใช้กันอยู่เนี่ยมันก็อาจจะขายได้บ้างแต่ยอดเนี่ยไม่กระเตื้องขึ้นมันมีแต่จะลดน้อยลงถอยลงเพราะว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยเขาก็มีการคิดค้นช่องทางการตลาดเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ
ด้านนายอนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภากล่าวในฐานะที่ปรึกษาโครงการดังกล่าวว่าปัจจุบัน Digital Marketing ถือเป็นส่วนสำคัญที่สามารถต่อยอดธุรกิจไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นผู้ประกอบการสามารถขยายตัวไปยังต่างประเทศได้ทั่วโลกดังนั้นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการสามารถใช้โซเชียลมีเดียเป็นการเพิ่มช่องทางทางการตลาดที่ทันสมัยและเข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น
การทำให้ผู้ประกอบการ SME หรือว่าขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับมีความสามารถในการที่จะทำออนไลน์กันมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างนี้ online marketing เรื่อง online marketing นี่เดี๋ยวนี้เด็กๆ ปวช ที่เขาเรียนการตลาด แต่ว่ากระบวนการในการนำเสนอสินค้าออกผ่านการขายในออนไลน์เนี่ยนะครับผมว่ามันก็มีลูกเล่น แล้วก็มีความเฉพาะเจาะจง มีความหลากหลาย แล้วก็มีความเฉพาะตัวของตัวมันเอง เพราะว่าไม่ได้หมายความว่าพอใครจะไปขึ้นออนไลน์แล้วจะประสบความสำเร็จได้หมดทุกคนทุกครั้งเสมอไป แต่ว่าเขาสามารถที่จะเอาสินค้าและบริการของเขาเนี่ยไปใส่ไว้ในใจของคนซื้อที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็กลับกลายเป็นโอกาสให้เขาเติบโต ตรงนี้แหละที่ทำให้เห็นว่าถ้ามีอาเซียนเอ่ยมีเรื่องของเอเปกหรือมีอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นี่คือคู่แข่งที่สำคัญในระดับภูมิภาคแบบนั้นเลย เพราะว่าเพียงลำพังแค่ในประเทศเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยเขาสามารถจะสร้างฐานแบบนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่ดี
ทั้งนี้นอกจากจะต้องทำการตลาดออนไลน์เป็นและขายของออนไลน์ให้ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนด้วยการสนับสนุนจากจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วทุกคนต้องรู้จักพัฒนาตนเองให้การดำเนินกิจการมีรายได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนเฉลียวอินยิ้ม สวท.สุพรรณบุรีรายงานค่ะ